อ๋อครับ วันนี้ขบวนการหาเห็ดเราวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ อ่านตามป้ายเลยครับ
บ่ได้กับหน่อไม้ข้างทางต้ม
นี่ ชมวิวทิวทัศน์ครับ วันนี้ นี่พ่อพี่ออฟกับแม่พี่ออฟ เท่เลย นี่ครับ มอไซค์สองคัน สี่คน อยู่บนภูสูง นี่ครับ ตามป้ายไปเลยนี่ เห็นไหมครับ นี่คนนั่งป้ายผม <laughs> เอาลุงยิ้มหน่อยครับ ยิ้มให้หน่อย ยิ้มให้หน่อย <laughs> ลุงบอกเออ ตามมาเลยครับ ป่านี้ มาครับ ชมครับ FC วันนี้มานำคุณยายคุณตาบ้านเทวี เราพามาหาอันเห็ดอยู่ เพิ่งจะเริ่มเข้าป่าครับตอนนี้ เห็ดอะไรครับคุณตา โอ้ เห็ดมันปูแม่นบ่
มันปู
ครับ นี่นะข้ออันมันปู เห็นไหมครับ ดอกเริ่มเฒ่าแล้วเนาะ ครับ <laughs> เอา อันนี้คุณตาบ้านเทวีนะครับ ครับ ตามเราเข้ามาหาเห็ด อันนู้นแม่พี่ออฟนุ่น โอ้ย เป็นไงครับแม่พี่ออฟหมานไหม โอ้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ไปเรื่อยๆครับ แม่พี่ออฟเราว่า ได้อยู่ไปเรื่อยๆ พ่อพี่ออฟไปทางไหนแล้วไม่รู้วันนี้ โน่น อันนู้นพ่อลุงไปนู่นแล้วครับ พ่อลุงไปนู่นแล้ว เอาตามคุณยายกับคุณตาบ้านเทวีนี่ เอาครับ เดี๋ยวสรุปให้ดูเป็นช็อตๆไปเรื่อยๆนะ ครับ เห็ดกอแดงหนึ่งดอก นี่ ให้ลุงเอาให้ก่อน นี่ กอแดง โอ้ แมงกินแล้วครับ ให้ลุงเอาให้ก่อน นี่ครับ สวยไหมลุง
สวย
ดอกกำลังสวยเลย โอเค
ดอกนี้เล็กกว่า
ครับ สองตายายแล้วนี่เป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะ โอ้ เห็ดกอแดงไหม บานเต็มฝ่ามือเลยครับ นี่ของคุณตา ของคุณยายเด้ ไปดูของคุณยายกันเรา นี่ของคุณยาย โอ้ เห็ดกอแดงเราก็ได้ นี่เห็ดปวก นี่ครับ ของคุณยายบ้านเทวีเราครับผม ครับ ออกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งซาด นี่ เห็นไหมครับ เห็ดผึ้ง นี่หนึ่งดอกครับ หนึ่งดอกผ่านไป นี่อีกสองดอกครับ เห็นไหมครับ สองดอก อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ ดอกกำลังออกอยู่ตุ่มตุ่มน้อยเลย โอเคครับ เป็นสี่ดอกเนาะ เป็นสี่ดอกนะครับ โอเค หน้าเลยครับ สามดอกสี่ดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ นี่ เก็บเอาก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้อันนี้เด้อ เห็ดกำลังออกดีเลยครับ สามดอกสี่ดอก เก็บใส่ตะกร้าก่อนเด้อ เหลาขาก่อน เริ่มเก็บครับ เริ่มเก็บ เอาเห็ดกอแดงสองดอกครับลุง เอาเห็ดกอแดงเร็ว นี่สองดอกให้ลุงเอาให้ครับ เห็ดกอแดง ฝนก็กำลังสิตก โอ้ กำลังออกครับ เห็ดกอแดงกำลังเป็นจุ่มๆ จุ่มๆ เลย นี่
เก่งได้เยอะเนาะ
<laughs>
ได้เยอะ
ครับ
ที่นี่เยอะ
ครับ นี่ครับ สี่คน ห้าคน หกคนแล้วมานำกันนี่ อันนั้นพระเอกนางเอกช่องผมหมด เดินเคลียร์อยู่นะครับ สรุปเห็ดวันนี้ครับ วันที่ 10 เท่าไหร่เนี่ย 15 บ่ 15 เดือน 7 2565 ครับ อันนี้ของพระเอกนางเอกช่องผมครับนี่ ของพระเอกกับนางเอกช่อง นี่สามถาดสี่ถาดครับ อันนี้มีแต่เห็ดปวกกับเห็ดไข่ครับ เห็ดปวกกับเห็ดไข่
เก็บบ่แล้วเลยเก็บแล้วก็มา
นะครับ ดูของนางเอกช่องผมมันโชว์ดีๆ ดูนางเอกช่องนี่ ใหญ่บ่
อีแม่ บ่มี แม่ ก็สิไลฟ์ไปแล้วเด้อ
บาดเจ็บเห็ดอีหยังบ่ถึงใส่ในกระตัง
เห็นไหมครับ สามตะกร้าสี่ตะกร้าเลย กำลังยาวอยู่
มันบ่ได้หน่อยดอก
มันเลือกก่อน
ของพระเอกนางเอกช่องเห็นไหมครับ วันนี้สุดยอดเลย
โอ้ย ดอกมันเราได้จับที่อื่นมาเด้
มันบ่อีหลี มันบ่ได้ดอกเห็ดอันนี้นะ มันเป็น